สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่แม่เพลินดูดวงนะคะ วันนี้แม่เพลินมีไพ่สองกองนี้หนึ่งและสอง สองสำรับนี้นะคะ กับหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นมาส่องคุณหรือเปล่า เขาเป็นใครมาส่องเราทำไมเพื่อนะจ๊ะ อะไรที่ใช่ปรับใช้อะไรที่ไม่สบายใจวางลง เพราะว่าแม่เพลินใช้พลังงานโดยรวมเท่านั้นนะคะหนึ่งและสองเลือกได้หรือยังคะแม่เพลินพร้อมนะคะแม่เพลินพร้อมทุกคนพร้อมหรือยัง ใครที่เลือกสำรับที่หนึ่งไว้ค่ะ ขอไพ่สามใบก่อนเลยนะคะ เขามาส่องเราหรือเปล่าแล้วเขาเป็นใครเนี่ยขอดูสิคะว่าเขามาส่องเราไหมเขาเป็นใครค่ะไพ่บอกว่า The Wheel of Fortune Eight of Wands แล้วก็ Four of Cups ค่ะ เขาเป็นคนที่เรารอคอยเขาอยู่ เป็นคนที่เรานอยเขานะคะ และเขาคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนเราก็ได้นะคะนะเป็นเพื่อนสถานะเพื่อนก็ได้ หรือเป็นคนรักเก่าที่หายไปแล้วก็ได้นะคะ เป็นระยะเถอะแบบ เอ๊ะเขาหายไปแล้วเขามาส่องเราไหมไม่เป็นคิดว่าเป็นคนที่เรารู้สึกดีแล้วนอยๆเขาอยู่ มีอะไรค้างคาใจกับเราอยู่นะคะ ถามว่าเขาคนนั้นรู้สึกไงกับเราค่ะไพ่บอกว่า Queen of Wands ค่ะยังรู้สึกคิดถึงเราอยู่ เออ แล้วเขาเป็นใครล่ะคะยังรู้สึกคิดถึงเราอยู่ Five of Cups เช่นกัน ดังนั้นเป็นคนที่มีอะไรที่ไม่ค่อยสบายใจ หายกันออกไปแล้ว หรือว่าเลิกลากันไปแล้วนะคะแม่เพลินตีไพ่ว่านะคะ เป็นคนรักเก่าหรือเปล่านะคะ งั้นถาม ในที่สุดแล้วเขามาส่องเราไหมจ๊ะไพ่ขึ้น Nine of Pentacles ค่ะส่องและส่องรู้สึกยังไงไพ่บอกว่าตัวเองสวยขึ้น ตัวเองดูดีขึ้น ถ้าเป็นผู้หญิงดูดีขึ้น ถ้าเป็นผู้ชายตัวเองดูดีขึ้น ถามว่าแล้วรู้สึกไงคะดูดีขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็มันจบลงไปแล้วไม่รู้จะทำอย่างไร อารมณ์ประมาณนี้ถือว่ามาส่องแล้วกันนะจ๊ะนำไปปรับใช้เท่านั้นนะคะ ส่วนนะคะ คนที่เลือกกองที่สองขอไพ่สองใบสามใบแล้วกันนะคะ ถามว่าฮะเขามาส่องเราหรือเปล่า แล้วเขาคนนั้นเป็นใครจ๊ะไพ่บอกว่าค่ะ Nine of Cups ค่ะ The Hermit แล้วก็ Nine of Cups ค่ะ ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างชายชายก็ได้ตัวเองนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมีคนที่หนึ่งนะคะ เจ้าชู้ เป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์ก็ได้ และเป็นคนค่อนข้างอบอุ่น เออ คนนั้นเป็นคนอบอุ่นนะ แล้วเขาเป็นใครในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ไพ่บอกว่า Two of Wands เป็นเพื่อนร่วมงานหรือเปล่า เขาเป็นเพื่อนเราไหมนะคะ เอ๊ะ แล้วเพื่อนรู้สึกดีทำไมเราถามถึงเขานะคะ ไพ่บอกว่านะคะ Page of Pentacles ค่ะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ นะ แล้ว เอ๊ะ ความสัมพันธ์เป็นยังไง ยังไม่รู้ความสัมพันธ์เลยนะคะ ความสัมพันธ์นั้นเป็นอย่างไรค่ะ ไพ่ขึ้น Nine of Swords เครียดกันออกไป มีปัญหา แล้วปัญหาเรื่องอะไรคะ แม่เพลินขอถามซิปัญหาเรื่องอะไร The Chariot ความเจ้าชู้ ความรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่แน่ใจว่าเขาคิดยังไงกับเรา หรือนะคะ พอไม่แน่ใจหรือเขาเจ้าชู้ทำให้มีปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ เนาะ แล้วไพ่บอกว่าแปดดาบมีปัญหากันค่ะนะจ๊ะ อาจจะแบบมีการบอกเลิกหรือว่ามีการค่อยๆห่างกันไปก็ได้ ในที่สุดแม่เพลินถามให้นะคะ เขามาส่องเราหรือเปล่าค่ะ เออทำไมเขามาส่องเราค่ะ จากหน้าไพ่เขามาส่องเราและเขายังรู้สึกดีกับเรา และส่องรู้สึกไงจ้าดูซิ Six of Cups เอาละสิไพ่หกถ้วยขึ้นมาส่องแล้วรู้สึกไงอยากกลับเข้ามา เพราะฉะนั้นกลับเข้ามาไหมอ่ะแม่เพลินถามนะคะ จากหน้าไพ่ขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วล่ะค่ะว่าจะยอมรับเขากลับเข้ามาหรือเปล่า เพราะว่าเขารู้สึกดีกับเรานะจ๊ะนำไปปรับใช้เท่านั้น ถ้าใช่ไม่สบายใจวางลงนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ